สวัสดีค่ะ
พูดได้นะวันนี้
อุ้ยน่ารักเนาะ
พูดได้แล้วแม่ FC
พูดได้แล้ว
ปกติพูดไม่ได้เหรอ
คุยยากพูด
รอบนั้นพูดไม่ได้เลย
เพราะว่า ปูไม่ให้พูดบอก
3 0นะคะ0ตัวที่สอง
ตัวที่สองเลขอะไร
0ค่ะ
0ตัวที่สองเลข0ครับ
ตัวที่สองเลข0มาแล้วนะคะ อ่ะ
ต่อไปตัวที่สาม
ต่อไปตัวที่สาม ตอนนี้น้องกำลังท่องคาถานะ
ต่อไปจะลุ้นเลข ตัวที่สามท่านผู้ชม
มาแล้วนะคะตัวที่สาม
มาแล้วครับตัวนี้สัก
8
8ค่ะท่านผู้ชม8มาแล้วนะคะ8มาแล้วนะคะน้องกุมาร
8ครับ 8นะ
8
ครับ
ตัวแรกนะคะ 308นะคะน้องกุมารให้แล้วนะคะ
ตัวแรก 30
อ่ะเดี๋ยวขอ2ตัว ขอ2ตัวอีกชุดหนึ่ง ขอ2ตัวอีกชุดหนึ่งนะคะ
ขอสองตัว ตัวนี้ ลุ้นสองตัวท้าย ว่าน้องกุมารจะได้ตัวไหนครับมาลุ้นกัน รอแล้วครับ
ขอ2 ตัวนะคะ0อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
มาแล้ว เอ้าศูนย์
0อีกแล้วนะคะ
ศูนย์ เลขท้ายสองตัวมาแล้วครับ
นวลไม่เอาเลย
ศูนย์มาแล้วเมื่อกี้ได้ศูนย์แล้วครับ
กุมารนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้0นะคะ ลุ้นอีกหนึ่งแล้วนะคะอีกหนึ่งตัว0 อะไร8
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว 08เอ้า
โอ้8อีกแล้ว08นะคะท่านผู้ชม
08 เอ้าทำไมอ่ะ เลขทำไม เลขบนกับ08เลขล่างกับ08เอ้าท่านผู้ชม ประมาณนั้นครับนี่ครับ
รอบที่ 2จับให้จับ2ตัวก็ได้08 อีกค่ะ
รอบที่สอง 08 นี่
เรียนดูเรียนดู
08นี่
ถือ น้องกุมาร
เลขล่างไม่เห็น มาย่าเลขล่างเลย
เลขยากไม่เห็น
ล่าง
ของน้องกุมารเนาะ น้องกุมารฝันได้ตัวข้างบนใช่ไหมคะ สาม พูดได้ไหมลูกอ่ะ
3 4 6
อันนี้คือน้องกุมารฝันว่า
ฝันเห็น หลวงปู่บอกตัวเลขบอกว่า ไอ้3 4 6ค่ะ
เสียงหลวงปู่พูดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสียงหลวงปู่พูดดังไหม
ดังค่ะ
ดัง แล้วแต่ตัวนี้เนาะที่หนูจับปิงปองใช่ไหมคะเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
308กับ08นะคะน้องกุมาร นะคะก็เคยฝันแบบนี้ไหมลูก
เคยค่ะ
เคยฝันเห็นหลวงปู่มาบอกแบบนี้ไหม
เคย ค่ะ
อันนี้ฝันนานหรือยังลูก
น่ารัก
ฝันนานหรือยังคะที่หลวงปู่มาบอก
ค่ะ
ฮะ
นานแล้วค่ะ
วันนี้พูด
นานน่ะ
ไม่พูด
แต่เป็นงวดนี้เนาะ
มาแล้วจะไม่พูด
โอ้วันนี้พูดได้ชัดเจนเลยเนาะ
ทำไมถึงพูดไม่ได้
เหนื่อยไหมลูก ปากแข็งไหม
เพราะอะไรถึงพูดไม่ได้มานี่
เพราะอะไรที่น้องพูดไม่ได้คือ
หลวงปู่ทำไมพูด
ปู
ปู่ปิดปาก
ปิดปากค่ะ
หลวงปู่ปิดปากไม่ให้พูด
แต่ก่อนยิ่งพูดไม่ได้เลยนะ
อ๋อแต่วันนี้พูดได้เยอะ
ค่ะเขาทำพิธี เปิดปากก็เลยพูดได้
อ๋อทำพิธีเปิดปาก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นช่วงบางวันบางวันมันพูดไม่ออก
อืม
บางวันมันก็พูดออก
อืม
อ๋อแล้วแต่วัน
คนเขามาถาม พูดไม่ออก
ที่โปรแล้วกัน
อ๋ออยากจะพูดแต่หนูพูดไม่ออก
บาง
ค่ะ
อ๋อ หนูเป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เป็นมาตั้งแต่เด็กละ
แต่วันนี้พูดออกอยู่เนาะ
หน้าตาน่ารักยิ้มตลอด เหมือนน้องกุมารจริงแหละ <laughs> หิวน้ำแดงด้วยป้าก็หิวข้าวเหมือนกัน <laughs> ท้องร้องถ่ายไปถ่ายมาท้องร้อง
เหงื่อร้อนเหงื่อแตก
เอ็นดูน้องป้า <laughs> สงสารน้อง
มันได้ถุงข้าวไว้นะไหม
ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีให้แล้วนะคะได้กินแล้วน้ำแดง
ได้กินแล้ว
มากินในน้ำ
ดีใจไหมคะ
ใจ
จะได้กินน้ำแดงแล้ว
ได้กินน้ำแดงแล้ว วันนี้ลุงใจดีลุงเป็นพ่อพราหมณ์
ค่ะ
ตาตาตา
เอาตาลุงก็ได้
ตา
ลุงอะไรลุง
เรียกพี่ได้ไหม
หน้าเขาน่ารักเนาะ
แบบนี้เหนื่อยเมื่อยไหมนี่ ไม่เมื่อย ไม่เจ็บขาบ่ วันนี้พูดออกแต่ทำไมตอนมาถึงแรกๆทำไมหนู ไม่ค่อยพูดอะลูกซึม คือยังไงคะมาถึงปุ๊บเห็นหนูนั่งเฉยๆเลย
เมื่อกี้ หลวงปู่เขาปิดปาก บอกว่า หลวงปู่ปิดปากบอกว่า พูด พูด พูดให้พูด ดังๆหน่อย แล้วทีนี้มาถึงเมื่อกี้หนูก็พูดแล้วทีนี้หลวงปู่มาปิดปากก่อนหนูก็เลยพูดไม่ค่อยได้
หลวงปู่บอกให้พูดดังๆด้วย
ค่ะ
โอ้แต่หนูพูดไม่ออกหลวงปู่ก็เลยปิดอีกอย่างเงี้ย บ่ เอาหลวงปู่ไหนให้ปิดหลวงปู่ไหนปิดปากหลวงปู่องค์นี้บ่ โอ้โห ค่ะก็แนวทางของหนูก็คือน้องกุมารเนาะ มารอบนั้นไม่เจอน้องกุมารเลย พอทีนี้ก็พอมาวันนี้นะคะ ก็มาเจอนะคะ ก็อันนี้คือได้ให้เราเนาะไปรัฐบาลไทยใช่ไหมคะ เนาะ เมื่อกี้เนาะจับปิงปองให้รัฐบาลไทยกับเลขฝันใช่ไหมลูก นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็แนวทางของน้องกุมารเด้อนะคะ FC นะคะ ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะสำหรับน้องกุมาร ก็ตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ มีถูกมีผิด ถูกไม่ถูกก็อย่าว่าน้องนะคะ ถ้า FC จะไปต่างประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้วันอะไรนะพี่ริน วันอังคารเนาะหรือวันพุธบ่
พุธ หวยเอ่ยวัน ลา
วันนี้วันพุธเนาะ
พุธพุธพุธ
ถ้า FC จะไปต่างประเทศเพื่อนบ้านก็ ภายในเลขฝันของน้องเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่น้องจับปิงปองให้นะคะ ก็ไปเพื่อนบ้านได้ แล้วก็ไปรัฐบาลต่อนะคะ วันนี้วันพุธนะคะ FC เนาะ ค่ะ ก็ให้ น้องกุมาร อวยพรให้ FC หน่อยค่ะลูก อวยพรให้แม่แม่
ขอให้แม่แม่ FC ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องกุมารมากๆค่ะลูก ขอให้ลูกแข็งแรงนะคะลูกนะ